สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ random กันนะคะ เราจะให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่อง หลักๆก็คืออยากจะรู้ว่า Higher Self อะค่ะ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ เรามาดูกันนะคะ วันนี้ใช้เด็กนี้นะคะ ก่อนอื่นขอดู พลังงานตัวตนของเพื่อนๆก่อนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ของทุกท่าน ขออนุญาตดูตัวตนก่อนค่ะ ว่าเป็นพลังงานของท่านใดที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ ค่ะ ขอดู5ใบก่อนนะคะ นี่ผู้อ่านศัพท์แล้วนะคะ <laughs> ผู้อ่านศัพท์นะ เพื่อนๆเป็นคนมุ่งมั่น อดทน มีความมานะพยายามมากเลยอ่ะ เป็นคนเก่งมากเลย เป็นคนที่เพียบพร้อม เดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้ายกันนะคะ นั่น นี่นะคะ เพื่อนๆเองอ่ะ เป็นคนที่มีความมุมานะพยายาม มีความมุ่งมั่นมากๆ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรแค่ไหนอ่ะ ก็จะฝ่าฟันและอดทนอ่ะ มองโลกในแง่ดีจน ทำให้ผ่านทุกอย่างมาได้ มองทุกอย่างเป็นบทเรียน พร้อมที่จะฝ่าฟันทุกก้าวที่ก้าวข้ามไปอ่ะ เหมือนกับว่าต้องขอบคุณเขาอะที่ทำให้เราเติบโตขึ้นน่ะและแข็งแกร่ง มาจนถึงวันนี้อะค่ะ แล้วเพื่อนๆก็มักจะได้รับโอกาสที่ดีๆเสมอ มาจุดประกาย เหมือนสร้างให้เพื่อนๆมี passion อะค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนเกิดใหม่เลย เราจะเห็นว่าผีเสื้อ เหมือนจิตวิญญาณภายในของเพื่อนๆน่ะตื่นขึ้นน่ะ เต็มไปด้วย passion เต็มไปด้วยจินตนาการความสร้างสรรค์น่ะ อ๋อ ใจผู้อ่านเต้นมากเลย มาดูนะคะ จนเพื่อนๆน่ะ ก้าวเข้าสู่ เพราะว่า Daughter of State เนี่ย ก็คือเหมือนกับ Knight of State อะนะคะ คือจาก เนี่ยมาคู่กันเลย ขอสลับที่จะเห็นเลยว่า Sun กับ Daughter มาพร้อมมาคู่กันเลยอะ คือมันเป็น passion ที่มาเต็มเลย พอเกิดบทเรียนเรียนรู้ต่างๆแล้ว ทำให้เพื่อนๆมีแรงขับเคลื่อนที่เกิดขึ้นจากภายใน เกิดจากจิตวิญญาณภายในเลยอะค่ะ ที่จะก้าวพาตัวเองขึ้นไปสู่ในระดับจิตที่สูงขึ้น เหมือนผีเสื้อที่ลอกคราบและเติบโตขึ้นนะคะ เป็นจิตวิญญาณภายในที่เข้มแข็งมากอะ ดูไฟนี้สิคะ ดู passion ดูความร่าเริง ดูความเต็มไปด้วยพลัง เต็มไปด้วย energy อะค่ะ และไม่ว่าความขัดแย้งอะไรใดๆอะ เพื่อนๆจะจัดการมันได้อะ และมองมันไม่ใช่เป็นปัญหา มองมันเหมือนกับว่า ทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีอะไรที่เข้ากันได้หมดหรอกค่ะ มันย่อมมีความขัดแย้งกันบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่เพื่อนๆสามารถจัดการมันได้ และ balance สมดุลมันได้ จนมันลงตัวแล้วเต็มไปด้วยความสุขอะค่ะ มันเป็นพลังงานที่ดีมากๆ นี่แค่พลังงานตัวตนของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ซึ่งอยากจะรู้มากว่าเป็นของใคร เพื่อนๆรับพลังงานดีๆนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่ง เรามาดูกันนะคะว่า Higher Self อะอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆในวันนี้ นี่แค่ ฉีกไพ่ออกมานะคะ The Star กับ The Chariot ขึ้นนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะในโลกใบนี้ และผู้อ่านเองก็สับไพ่ล้างไพ่มาหลายรอบมาก ไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะ โอ้ยตื่นเต้น เหมือนใจสั่น <laughs> ค่ะ ขอให้พี่ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ว่า Higher Self อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ ว่าวันนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นเพื่อนๆไหมนะ Four of Wands เหมือนได้กินความรัก กินครอบครัว กินความมั่นคง ความอบอุ่น ดูต่อไปค่ะ ว่าพลังงานดีๆแบบนี้ก็ต้องได้รับสิ่งดีๆสิคะ นึกถึงสิ่งดีๆไว้นะคะ ตั้งจิตเป็นสมาธิไว้ Six of Wands โอ้ โอ้ย ยิ่งตื่นเต้น ขอสูดหายใจลึกๆนะคะ Six of Pentacles The Sun ค่ะ โอ้ยไพ่ใบที่ดีที่สุด Nine of Wands เราดูกันกี่ใบดี ขออนุญาตด้วยนะคะ อ๋อ ทั้งมาทั้ง Four of Wands Six of Wands Six of Pentacles Nine of Wands เอาสัก10ใบเลยแล้วกันค่ะ นั่น Ace of Wands ชอบมากเลยนะคะ Ace of Wands เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเกิดขึ้นแล้วมันจะรวดเร็วมากอะ กังวลอะไรเอ่ย ไม่ต้องกังวลนะคะ นั่น อยากออกมา Ten of Pentacles เพื่อนๆ มันเด้งออกมาเองนะคะ Page of Pentacles โอ้ อุ๊ยตายแล้ว ขออนุญาตไปเดียวนะคะ Ace of Cups อยากจะให้ดูว่า2อันนี้ มาอีกแล้วเมื่อกี้สับไปแล้วนะคะ ไพ่ใต้สำรับคือ Queen of Swords Higher Self ของเพื่อนๆนะ อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่า เพื่อนๆจะได้รับโอกาสดีๆ หยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามา ดูแล้วจะ เป็นโอกาสในเรื่อง การเงิน การงาน จะได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆ เห็นไหมคะ ได้ทำได้ลงมือทำ ได้ลงมือทำจริงๆ มีแพชชั่น แล้วเริ่มขยับขยายแล้ว เพื่อนๆไม่ต้องวิตกกังวลไป อาจจะ มีความวิตกกังวล บ้างในสิ่งที่ ยังไม่เกิด กังวลไปข้างหน้า จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ เพื่อนๆ ปิดหูปิดตาปิดตัวเองปิดใจตัวเองไม่ให้ยอมรับอยู่กับความกังวล เพราะว่าผู้อ่านจะบอกเสมอว่าให้อยู่กับปัจจุบัน อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง วางมันไว้ อย่าไปทุกข์กับมันนะคะ พอวางมันได้อะ สติปัญญาเกิด จะกลายเป็นคนที่มีความเฉียบแหลม มีสติปัญญา มีความมั่นคง มีความเด็ดขาด มีความชัดเจนในอารมณ์ แต่อาจจะเป็นคนที่พูดตรงๆ แต่รับฟังเหตุผลผู้อื่น นะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะ ได้ พัฒนาในเรื่องของการงานการเงิน มาสู่ 10 เหรียญยืนยัน เนี่ยค่ะ Page of Pentacles 10 เหรียญ การเงินเพื่อนๆ ได้รับแล้ว มาแน่ๆ การเงินที่ดี ปังๆ ความรัก ดีๆ มีคนมอบความอบอุ่น อาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดี เห็นไหมคะ พอเพื่อนๆเป็นผู้ให้อ่ะ เพื่อนๆอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากใครก็ได้ ในสิ่งที่กังวลอ่ะ ได้รับโอกาส อาจจะมีคนมาให้ความช่วยเหลือ ให้โอกาสนั้นมาสร้างความมั่นคงให้กับเพื่อนๆ จนขยับขยายมันออกไป เติบโตยิ่งขึ้น มาด้วยความรวดเร็ว สิ่งเหล่านี้คือสรุป เพื่อนๆจะได้รับโอกาส หรือความช่วยเหลือจากใคร เพื่อนๆอาจจะเจอปัญหาหรือมีความวิตกกังวลใดๆก็ตาม จะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือ มาให้นะคะ ความวิตกกังวลนั้นน่ะ เพื่อนๆวางมันไปได้เลย อยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วการงานน่ะก็จะเติบโต ขยับขยาย ประสบความสำเร็จ มีความมั่นคง นะคะ เดี๋ยวซันออกมายืนยันค่ะ อะไรจะดีไปไหนนี่ รับเลยนะคะ พลังงานดีๆอันนี้ นึกหัวข้อออกแล้วค่ะ ว่าเราจะตั้งหัวข้อ random นี้ว่าอะไร โชคลาภจะมา การงานจะปัง สิ่งดีๆ เอา มันก็ไม่ใช่ ไม่ฟังเราไม่ นั่นเลย Higher Self จะมอบโอกาส Higher Self จะมาบอกว่า โอกาสดีๆจะมา การงานจะดี การเงินจะดี คลิปนี้พลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ ขอบอกไว้ทั้งนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาขอ เพิ่มนิดนึง ว่า จะมีอะไรให้คำแนะนำกับเพื่อนๆเพิ่มเติมไหมคะ นะคะ ว่า ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ ขอคำแนะนำนะคะ พุ่งทะยาน เห็นไหมมันสอดคล้องกันมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวนะคะ มุ่งมั่นไปเลย เหมือน Knight of Wands เหมือน Knight of Wands น่ะ วันวาน เอ๋ เพราะว่า Six of Pentacles เนี่ย มันก็อาจจะเป็นโอกาสที่คนหยิบยื่นให้ หรือมีใครมอบอะไรให้ หรือเพื่อนๆมอบให้ใครได้ แต่ก็อาจจะหมายถึง คนในอดีตของเพื่อนๆได้นะคะ ในอดีตอาจจะเป็นเพื่อนในวัยเด็ก หรืออาจจะเป็นคนในอดีตชาติ คนที่ผ่านมาแล้วนะคะ คนที่เพื่อนๆเคยรู้จักก็ได้ จารกรรม อาจจะมีอะไรที่เพื่อนๆวิตกกังวลอยู่ในใจนะคะ เป็นครูใหญ่ กักตัว ขอ10ใบเลยแล้ว เอา5ใบนี้ก่อน คำแนะนำเพิ่มเติมก็คือให้เพื่อนๆพุ่งทะยานไปเลย อดีตคืออดีต อะไรที่ไม่ดีปล่อยวางมันไป ถือเป็นบทเรียนไว้สอนตัวเอง เติบโตขึ้น เอาบทเรียนนั้นมาสอน ทุกอย่างเป็นบทเรียนให้เราเติบโตขึ้น จนกลายเป็นครูใหญ่เลยค่ะ เพราะบทเรียนที่ผ่านมามันสอนเราอะ จากเด็กน้อย จากเป็นนักเรียนโตๆขึ้นจนกลายมาเป็นครูใหญ่ได้ละ แล้วมาถึงวันหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยเราล้า การกักตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับ สันโดษ เหมือนเฮอร์มิต กลับมาอยู่กับเราเองอะค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆกักตัวเหมือนอันนี้เลย ไม่ต้องวิตกกังวลไป ไพ่ออกมาย้ำอีก ว่าไม่ต้องวิตกกังวล ให้อยู่กับปัจจุบัน ให้ถือทุกอย่างเป็นบทเรียน และพุ่งทะยานไปข้างหน้า นะคะ พลังงานดีแล้ว ตอนนี้อาจจะมีอะไรกังวลอยู่ มีอะไรที่ไม่สบายใจ Higher Self ถึงได้ออกมาแนะนำเพื่อนๆ ออกมายืนยัน ออกมาบอกให้เพื่อนๆส่งสายส่งสัญญาณให้ ว่าไม่ต้องกังวลไป นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ใช้ Love Message บอกเลย เรามาดูกันเลยค่ะว่า Higher Self หรือนางฟ้าประจำตัวของเพื่อนๆน่ะ มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมอีกไหม หรืออยากจะบอกอะไร ข้อความดีๆ 678 เธอทำได้ เพื่อนๆทำได้นะคะ ให้มีความมั่นใจ 2277 เธอดีพอ เพราะว่าเป็นเพื่อนๆเป็นคนที่ดี มีจิตใจที่เมตตา 2211 เข้มแข็งไว้นะ ไม่ว่าอะไรที่ผ่านเข้ามานะคะ เป็นบทเรียนสอนให้เพื่อนๆเติบโตและเข้มแข็ง ต้องกลับไปขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ ต้องกลับไปขอบคุณเขาเลยว่าทำให้เราเติบโตขึ้น 1115 อย่าลืมที่เคยสัญญาไว้กับตัวเอง เพื่อนๆสัญญาอะไรไว้กับตัวเองคะ สัญญาว่าจะยังไงอย่าลืมกลับไปนึกทบทวนนะคะ 91 เข้าใกล้มันให้มากกว่านี้ พุ่งทะยานไปเลยค่ะ เข้าไปใกล้ความสำเร็จให้มากกว่านี้ 345 เส้นทางนี้เป็นของเธอ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้รับโอกาส สายสัญญานี้มีคนมอบโอกาสดีๆ อย่าละทิ้งโอกาสนั้นที่ได้นะคะ พุ่งทะยานมันไปเลย 1122 ท้อมีไว้ให้ลิงถือ เพื่อนๆใช่ลิงไหมคะ ไม่ใช่ ลุยต่อเลยค่ะ 7070 ได้โปรดฟังเสียงของหัวใจตัวเอง ฟังสัญชาตญาณ intuition ของตัวเองนะคะ ว่ากำลังจะบอกอะไรกับเพื่อนๆอยู่ 2255 จงขอให้เราช่วยสิ Higher Self ก็ช่วยแล้ว ส่งมาบอกให้เพื่อนๆสบายใจ 1999 ก็ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่หรอกค่ะ เพราะมันดีมากๆเลย ไพ่ใต้ตัวใต้สำรับ 1666 จะฝืนสถานการณ์ไปถึงเมื่อไหร่ เพื่อนๆอาจจะมี ปมหรือมีอะไรที่ปิดกั้นตัวเองไว้อะค่ะ ให้กลับไปดูตัวเองนะคะ แล้วก็ฟังเสียง หัวใจตัวเอง เชื่อใน intuition ของตัวเอง และรับรู้ว่าสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นบทเรียน และเพื่อนๆก็จะก้าวผ่านมันไปได้ ผ่านมันไปได้อย่างดี เพราะว่า Higher Self มาบอกว่าเพื่อนๆน่ะ ตื่นรู้แล้ว เติบโตแล้ว แล้วโอกาสนั้นน่ะ เพื่อนๆก็จะพัฒนามันไป จนกลายมาเป็น ผู้มั่งคั่งเลยอะ Ten of Pentacles อะค่ะ หรืออาจจะมีปัญหาหรือปมอะไรทางด้านการเงินก็ได้ ที่ทำให้เพื่อนๆมีความวิตกกังวลอยู่ ซึ่งปัญหาปมนั้นอาจจะถูกแก้ไข หรือแม้แต่ ในหน้าที่การงานก็ตาม เพื่อนๆก็จะได้รับโอกาส ที่หยิบยื่นขึ้นมา แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะขยับขยายมันไปได้ ด้วยความสามารถ ด้วยความที่เป็นผู้ที่เป็น King และ Queen นี่ค่ะ King และ Queen of Wands ได้รับโอกาสมา ซึ่งเติบโตมาเป็น King และ Queen ไพ่สอดคล้องกันมากขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ และพลังงานดีๆ อันนี้เพื่อนๆรับไว้นะคะ เพื่อนๆจะหลุดพ้นจากพันธนาการต่างๆ อย่างสิ้นเชิง จะเติบโตทางหน้าที่การงาน เติบโตทางด้านจิตวิญญาณ มีความมั่นคงในตัวเอง ปลด แล้วก็ค่อยๆคลายปมปลดล็อกตัวเองไปทีละขั้นนะคะ เพื่อเติบโตขึ้น และเพื่อนๆ เมื่อได้รับโอกาสนั้น เพื่อนๆ ก็จะพัฒนามันไปได้ด้วยศักยภาพของเพื่อนๆ จนมีความเต็มพร้อมทางด้านกายภาพ และทางด้าน จิตใจภายใน ทางด้านจิตวิญญาณของเพื่อนๆนะคะ และนี่คือสิ่งทั้งหมดที่ Higher Self มอบให้ พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆอันนี้เพื่อนๆรับไว้นะคะ ยังไงผู้อ่านรบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านนะคะ เพื่อมามอบพลังงานบวกๆ พลังงานดีๆ แบบนี้ให้กับเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ